สัตวแพทย์อาสา จสร้อย
สัตวแพทย์หญิงสุนทรี วีรกิจพานิชนะคะนายสัตวแพทย์ปฏิบัติการกรมปศุสัตว์เรื่องของสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าในปัจจุบันนะคะแล้วก็แนวทางในการควบคุมป้องกันโรคนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ คุณปิยนุชค่ะ
ค่ะปีนี้เป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ของโรคพิษสุนัขบ้าในบ้านเราค่ะ
อืม สถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้านะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะคะตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
เราพบ อ่า สูงมากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะคะ
อือฮึ
เราพบถึง สองร้อยแปดสิบสี่ ครั้งนะคะ ในยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
จังหวัด แล้วก็
ค่ะ
จังหวัดที่เราพบมากที่สุด สาม อันดับนะคะ ก็คือบุรีรัมย์
ค่ะ
เราพบถึง สามสิบ ครั้งนะคะ
ค่ะ
กรุงเทพมหานคร เราพบถึง ยี่สิบหก ครั้ง แล้วก็มุกดาหาร
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ครั้งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นั่นคือสัดส่วนคือเพิ่มสูงขึ้น ทุกพื้นที่เลยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เฮ้ยซึ่งจริงๆแล้วเราก็ทาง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 เจ้าหน้าที่เองทางภาครัฐเองก็ก็รณรงค์แล้วก็ป้องกันมาโดยตลอด
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
อ่า ค่ะ อ่า ทางภาครัฐเนี่ยนะคะ มีโครงการหลายโครงการที่จะลดอุบัติการณ์การเกิดโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์นะคะ
ค่ะ
ใน ในปีนี้นะคะ ทางรัฐเนี่ยมีโครงการรณรงค์โรคพิษสุนัขบ้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเป็นโครงการที่ได้รับความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็สาธารณสุขทั่วประเทศนะคะ ในการดำเนินงานรณรงค์ในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์
ค่ะ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าแก่ประชาชนนะคะ
ค่ะ
รวมถึงการควบคุมจำนวนประชากรสุนัขและแมวในพื้นที่ด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยโครงการดังกล่าวเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นโครงการที่ทำให้สัตว์ได้รับวัคซีนนะคะ ได้ทั่วถึงนะคะ
อืมค่ะแล้วคุณคุณหมอคะแล้วอย่างอยากมีมีเป็นเป็นตัวเลขบอกไหมอย่างเช่นโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยคือเกิดขึ้นกับสุนัขเลี้ยงหรือว่าสุนัขจรจัด
อ๋อ อ่า สุนัขเลี้ยงและสุนัขจรจัดเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
อ่า เป็นตัวเลขนะคะ เราพบว่าสุนัขจรจัด พบมีอัตราสูงกว่าที่จะเป็นสุนัขเลี้ยงนะคะแต่ว่าก็มีบางส่วนเหมือนกันที่สำคัญเหมือนกันนะคะ
อื มค่ะ ค่ะ
คือ
ค่ะ
ในสุนัขเลี้ยงเนี่ยค่ะ ที่คนเลี้ยงเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้นำไปฉีดวัคซีน
อื
เราก็พบสูงมากเช่นเดียวกัน
ม สูงมากด้วยเช่นเดียวกันแล้วแปลว่ายังมีคนที่ไม่ยอมพาตัวเองไปฉีดวัคซีนเยอะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อืมค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมัน <laughs> มันจริงๆก็รณรงค์ให้ต้องพาไปฉีดวัคซีนนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งตาม
ค่ะ
ตามพรบโรคพิษสุนัขบ้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะอ่า
ค่ะ
โทษนะคะ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ย มีระบุไว้ในกฎหมายชัดเจนเลยค่ะว่าให้เจ้าของสุนัขและแมวเนี่ยต้องพาสุนัขและแมวไปฉีดวัคซีนป้องกันโรค
อืม
หากไม่ดำเนินการเนี่ยจะมีความผิดตามกฎหมายด้วย
ค่ะ อ๋อหลายคนอาจจะไม่ทราบ
อืม
ก็เลยไม่ได้ใส่ใจตรงจุดนี้ด้วยหรือเปล่าซึ่งจริงๆการการที่ไม่พาสุนัขไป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 ฉีดวัคซีนเนี่ยมันหมายถึงอันตรายกับคนในครอบครัวเองด้วยนะ
ถูกต้องค่ะคนใกล้ตัวนี่แหละอันตรายที่สุด
ค่ะ ค่ะยิ่งถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยเด็กกับสุนัขเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ชิดกันมาก
ใช่กอดกันทั้งวัน
อืมกอดกันทั้งวันนะคะ
อันตรายมาก
อืมค่ะแล้วถ้าหากเป็นโรคพิษสุนัขบ้าขึ้นมาจริงๆนี่รักษาไม่หายด้วย
ถูกต้องค่ะเสียชีวิตอย่างเดียวนะคะโรคนี้
ค่ะ ค่ะ
ไม่มี
อืม
ไม่มี
ไม่มียา
ไม่มีแนวทางรักษา
ไม่มีแนวทางในการรักษาเลยนะคะแล้วบางทีการฟักตัวการได้อาการก็มันไม่ได้ภายในระยะเวลาใกล้ๆอาจจะเป็นระยะเวลานานเหมือนกันกว่าจะฟักตัว
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงอาการให้เห็นสำหรับคนที่จะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ
ใช่
ค่ะมันต้อง
ในในคนเนี่ยค่ะจะ
ค่ะ
มีระยะฟักตัว นานอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ป่วยเนี่ย
ค่ะ อืม
แสดงอาการแล้วเนี่ยมักจะเสียชีวิตภายใน
ค่ะ
สองถึงสิบ วัน
อืมคือถ้าแสดงอาการแล้วนี่หมดหวังแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วถ้าเราถูกสุนัขบ้ากัดอ่ะเช่นเรารู้ว่าล่ะเรามาเรามารู้เอาเมื่อมันผ่านไปนานแล้วเหมือนกันเราเราฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะป้องกันทันไหมคะ
คือจริงๆนะคะถ้าดีที่สุดก็คือพอถ้าเราไปสัมผัสกับสุนัขที่ที่เราไม่ทราบประวัติเลยว่าเขาทำวัคซีนมาหรือเปล่านะคะหรือว่าไม่แน่ใจ
ค่ะ ค่ะ อืม สุนัขในบ้านเราที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน
ควร <laughs> ใช่ควรควรจะต้องควรจะต้องไปฉีดเลยทันที
ไปฉีดเลยอืม
ใช่ค่ะการที่ปล่อยระยะเวลายาวนานออกไปมันก็มีความเสี่ยงในการเสียชีวิตหรือว่าติดโรคเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ คือไม่ใช่แค่สุนัขแมว
ใช
อื่มแมวนี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่ใกล้ชิดกับคน
ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะ
ในในปีนี้นะคะในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่าเราพบมีโคด้วยนะคะสูงถึงร้อยละประมาณร้อยละหกเลยค่ะ
อืม ค่ะมันมันเกิดได้ยังไงทำไมเกิดกับโคเยอะขึ้นเพราะอะไรอะคะคุณหมอ
อืม ประเด็นก็คือมีหมาจอหมาหมาจรจัดนะคะ
หมาจรอ่าค่ะ
แล้วเขาอะไปกัด
อื
โค
ม
ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้
ค่ะ
อ่าทีนี้ค่ะก็กลายเป็นว่าโคก็ติดโรคพิษสุนัขบ้าไปด้วย
ค่ะ
อืม
โอ้แล้วถ้าคนไปกินเนื้อโค
ก็
จะจะมีรับรับเชื้อด้วยไหมคะ
เสี่ยง
เพราะยิ่งถ้าทำแบบมีความเสี่ยงแน่นอน
มีความเสี่ยงแน่นอน ใช่ค่ะยิ่งถ้าทำแบบสุกๆจับดิบ
อืม อืมน่ะเสียสุกๆดิบๆแล้ว มันอันตรายมากนะคะ
ๆอันตรายมากเลยค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจำไว้เลยท่องไว้เลยสุนัขถ้าเป็นสุนัขเลี้ยงเนี่ยคุณต้องพาไปฉีดวัคซีนเพราะว่ากฎหมายกำหนดเอาไว้แต่ถ้าเป็นสุนัขจรจัดล่ะคะตรงนี้ทำยังไงเพราะว่าจริงๆบอกว่าคนไทยเราใจดี คือเห็นสุนัขก็จะเอาอาหงอาหารไปให้อันนี้คือเข้าใจละในเรื่องของของความใจดีของการที่จะช่วยเหลือแต่ว่า ถ้าหากว่าเขาถูกกัดหรือถูกอะไรขึ้นมาเขาเองก็อันตรายด้วยเหมือนกันหรือว่าเราจะมีวิธีการยังไงให้สุนัขพวกจรจัดคือจริงๆก็มีหน่วยสาธารณสุขออกไปดำเนินการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราจะมีโครงการอย่างที่แจ้งให้ไปตอนต้นนะคะมีตรงโครงการตรงนี้แต่ว่าอ่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องมีความรับผิดชอบในสุนัขของเราไม่ปล่อยสุนัขของเราเนี่ยออกไปใน
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าปล่อยออกไปโดยที่เราไม่ไม่ดูแลเขาอะนะคะซึ่งก็จะมีปัญหาสุนัขจรจัดตามมา
ค่ะ ค่ะ คือบางคน
ถ้าเราตระหนักถึงตรงนี้ค่ะ
อืม
ปัญหาก็จะไม่เกิด
คือบางคนน่ะรักสุนัขในช่วงที่มันยังเล็กๆอยู่
ใช่ค่ะ
พอถึงอีกวัยนึงเนี่ย อืม ก็จะ
อืม
ก็ ก็จะไม่ ไม่ ไม่สนใจแล้วจะเอาไปทิ้ง หรือว่าบางคนเนี่ยพอสุนัขในบ้านเนี่ยเกิดมาหลายๆตัว
ใช่
ก็จะไม่เลี้ยง ก็จะนำไปให้ที่วัด <laughs> นำไปฝากเอาไว้
ใช่ค่ะก็ ตาย
อ่า แล้วก็กลายเป็นสุนัขจรจัดหรืออะไรต่างๆ แล้วก็เป็นภาระให้กับสังคมด้วย
ใช่
มันไม่มีกฎหมายเข้ามาควบคุมตัวนี้เลยอะค่ะ
คือจริงๆกฎหมายที่ที่โดยตรงนะคะยังไม่มีตอนนี้ค่ะเราก็ทำได้แค่ช่วยกันสร้างสร้างให้ประชาชนมีมีจิตสำนึกนะคะตระหนักถึงโรคพิษสุนัขบ้าเพิ่มขึ้นหรือว่ามีความรับผิดชอบในสัตว์เลี้ยงของตัวเอง
ค่ะ อืม คือมันมีบอกว่าถ้าเราไปทำร้ายสุนัขเนี่ย มันก็จะมีกฎหมายในการคุ้มคุ้มคุ้มครอง <laughs> คุ้มครองสุนัข เพราะฉะนั้นตอนนี้เราทำร้ายสุนัขไม่ได้
ใช่
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้ามันเป็นสุนัขที่จะมาทำร้ายเราแล้วโอ้มันมันเป็นประเด็นที่อันนี้ก็มีหลายคนพูดถึงเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นทำยังไงที่เราจะสกัดไม่ให้มันเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้น
ใช่
เอาหนึ่งก็ต้องคนที่ดูแลเลี้ยงดูสุนัขก็ต้องเลี้ยงดูเลี้ยงดูเป็นอย่างดีไม่ออกมาเพ่นพ่านอยู่ด้านนอก แล้วก็ไม่ทำให้เกิดเป็นวงจรสุนัขจรจัดขึ้นมาด้วย
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
อืมมันควรต้องมีกฎหมายตัวนี้ออกมาอย่างอย่างอย่างต้องมีกฎหมายตัวนี้ออกมาด้วยแล้วล่ะ
อืมก็ทางกรมเนี่ยนะคะก็ก็ได้เร่งรัดเรื่องนี้อยู่อะค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะทำยังไงดีที่จะทำให้ควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าได้นะคะก็ได้มีการโครงการหลายๆโครงการนะคะหลายๆโครงการเนี่ยก็จะมีการลดจำนวนโดยการทำหมันผ่าตัดทำหมันเพื่อลดปริมาณ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สุนัขหมาแมวจรนะคะรวมถึงผ่าตัดทำหมันแนะนำให้เจ้าของสุนัขเนี่ยถ้าถ้าเขารู้สึกว่าพอแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงเพียงพอแล้วแค่นี้พอแล้วเนี่ยค่ะก็แนะนำให้เขาไปทำหมันผ่าตัดทำหมันของสุนัขแมวเขาเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
อืม
นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสุนัขที่เราไม่คุ้นก็อย่าอย่าอย่าเหยียบ อย่าหยิบอย่าแยก
ใช่
อย่ายุ่ง
<laughs> ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นของสัตว์ทั้งหมดเลยถูกต้องค่ะ
<laughs> นะคะ อันนี้ต้องท่องไว้เลย ค่ะ ค่ะ เอ๊ะ คุณหมอคะ แล้วเราจะทราบได้ไงว่าสุนัขตัวนั้นเนี่ย มันเป็น มันมีเชื้อพิษสุนัขบ้าอยู่ มันจะมีลักษณะยังไงที่แบบบอก
อืมในสุนัขนะคะที่จะอ่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยค่ะจะแบ่งออกเป็นสองแบบค่ะคือแบบดุร้ายแล้วก็แบบเสื่องซึมนะคะแต่โดยส่วนใหญ่นะคะมักจะมีอาการน้ำลายไหลมากเลยค่ะแล้วก็
ค่ะ อืม อืม
กลืนอาหารลำบากกลืนน้ำลำบากไวต่อแสงชักแล้วก็ตายในที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยมักจะแสดงอาการภายใน สิบสี่ถึงเก้าสิบ วันหลังจากโดนสุนัขที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้ากัด
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สิบสี่ถึงเก้าสิบ วัน อืม นะคะ ก็ ก็ให้สังเกตดูพฤติกรรมของสุนัขนะคะ
ค่ะ
เพราะมันก็เป็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ ใช่ค่ะถ้าในสุนัขและแมวเนี่ยพฤติกรรมจะเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ แล้วส่วนคน คนที่ติดเชื้ออาการเนี่ยจะเป็นยังไง
ในคนเนี่ยนะคะอาการจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าเริ่มแรกเนี่ยอาจจะมีเพียงแค่ปวดหัวปวดศีรษะนะคะ
ค่ะ อันนี้คือเริ่มเริ่มเริ่มมีอาการแล้วใช่ไหมคะ
คันบริเวณที่ ใช่ค่ะคันบริเวณที่ถูกกัดสับสนแล้วก็จะไวต่อแสงแล้วก็เสียงมากกว่าปกตินะคะรวมทั้ง
อืม อืม
กลืนน้ำกลืนอาหารลำบากด้วยนะคะ
แต่จะไม่ได้มีพฤติกรรมเหมือนกับสุนัขเหมือนกับที่เราดูในหนังในละครอย่างนั้นไม่ใช่ใช่ไหม
ในกรณีที่เขามีโดนกระตุ้นจากแสงและเสียงอะค่ะพฤติกรรมเขาจะเปลี่ยนไปอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ไม่เหมือนในหนังเหมือนในละครที่แบบก้าวร้าวมากๆขนาดนั้นนะคะเพียงแต่ว่าเขาจะควบคุมตัวเองไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเขามากัดคนด้วยกันมันจะจะเป็นจะจะได้รับพิษไปด้วยไหมคะ
คือถ้าเกิดว่า โรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยค่ะมันจะอยู่ในน้ำลาย
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่า ไป
คนที่ได้รับเชื้อ
สมมติว่าคนแล้วโดนกัด
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนก็ก็มีโอกาสที่จะเป็น
อ๋อ โอ้แล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าการขนาดนี้ก็ไม่สามารถรักษาได้ด้วย งั้นคนที่จะเข้าไปดูแลเขาเองก็ต้องระวังไม่ให้เขามาไปสัมผัสกับน้ำลาย
ใช่ค่ะ
หรือไม่ให้ถูกถูกตัวเขาอาจจะแบบเผลอเผลอกัดหรือเผลอทำร้ายหรืออะไรขึ้นมาก็ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าถูกปุ๊บก็ต้องรีบไปฉีดยาเลยทำแผลฉีดยาป้องกันวัคซีนป้องกัน
ใช่ ใช่ค่ะป้องกัน ไปก่อนเลย
นะคะในโรคนี้ร้ายมากนะคะต้องบอกว่ารุนแรงมากน่ากลัวมาก
ใช่ น่ากลัว ใช่
นะคะถึงวันนี้ยังไม่สามารถหาพวกวัคซีนอะไรมารักษาได้เลยเป็นเพราะอะไรอะคะ
คืออ่าเราโรคนี้นะคะไม่มียาในการรักษาเนื่องจากเป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัส
ค่ะ ค่ะ
ไวรัสอะค่ะ
ค่ะ
ไม่มียาตัวไหนที่ฆ่าได้เนาะ
อืม
อ่านะคะแต่วิธีที่ดีที่สุด ในการไม่ให้เกิดโรคคือการป้องกันค่ะ
ค่ะ
การป้องกันในการเกิดโรคเป็นวิธีที่ดีที่สุดทั้งในคนและก็สุนัข
อืม ที่ดีที่สุด ค่ะนะคะก็เอาเป็นว่าอย่างพวกเราเบื้องต้นเลยสุนัขแมวที่เราไม่รู้จักหรือที่เรารู้จักแต่รู้ว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยรีบไปหาคุณหมอให้ฉีดวัคซีนป้องกันตัวเราก่อนเลย
ค่ะ
นะคะเป็นการป้องกันแล้วอย่างฤดูร้อนเนี่ยมันมันมันจะทำให้จำนวนของคนที่หรือว่าโรคสุนัขบ้านี่เพิ่มขึ้นไหมคะเกี่ยวกับฤดูกาลด้วยไหมคะ
ต้องค่ะ จริงๆโรคพิษสุนัขบ้าไม่เกี่ยวกับฤดูกาลนะคะเป็นได้ทุกฤดูเลยค่ะ
อืม ค่ะ
อ่า
อ่านะจะได้ไม่ต้องคือบางคนบอกว่าพอถึงฤดูร้อนนี่จะระวังกันเป็นพิเศษแต่จริงๆแล้วทุกฤดูกาลเนี่ยเป็นได้หมดนะคะ
ใช่ เป็นได้หมดค่ะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณหมอคะ
อ่ายินดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดี
สัตวแพทย์อาสา จสร้อย.